สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ นี่สรรพคุณของใบขี้เหล็ก เอาไว้ทำน้ำหมัก กำจัด ไม่ใช่กำจัดหรอกฆ่าเลย ฆ่าพวกแมลงมดปลวกที่อยู่ในดินนะ ได้เป็นอย่างดี หลายคนรู้แล้วว่า ต้นขี้เหล็ก เขามีงานวิจัยเกี่ยวกับ ทำน้ำยากำจัดปลวก ฮะ ทีนี้ ในเมื่อกำจัดปลวกได้กำจัดมดได้หมดอ่ะ อันนี้เราไปตัดมาหลังบ้านโอ้นี่เราเหนื่อยแล้วก็เจ็บตาข้างซ้ายด้วยนะเนี่ย ตั้งแต่เช้าเราก็ยังไม่ได้หยุดเลย นี่เอามารวมกับใบหนาๆยิ่งดีนะ รวมกันให้3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโลใส่น้ำให้ท่วมๆเลยนะ ใส่น้ำให้ท่วมๆหมักเอาไว้15 วัน หรือ1 เดือนแต่ยิ่งหมักนานก็ยิ่งดี คอยคน กรองเอาแต่น้ำ1 แก้วกาแฟ ของเรามันไม่มีสูตรตายตัวเพราะเราใช้เยอะเราใช้เป็นกำมังนู่นนี่ เวลาเราจะใส่ เราก็จะใส่1 ขันเลย แล้วก็ใส่ไปในกำมัง 30-40 ลิตรนู่นน่ะ แล้วไปรดราดตามดินตามกระถาง มันช่วยกำจัดปลวกมดแมลงได้เป็นอย่างดีเลย ต้นไม้มันก็จะไม่มีพวกแมลงรบกวนนะ ใส่ประมาณ ทำแบบเนี้ย7 วันถึง15 วันก็ได้ อันนี้ใส่1 แก้วกาแฟแล้วก็ใส่น้ำ 1.5 ลิตรผสมกันไปเขย่าเขย่าลดราดไปเลย ตามกระถางอ่ะ หรือถ้าใคร ยังไม่ได้ทำน้ำหมักก็ทำไปเถอะ นะทำให้ได้1 ถังแล้วก็ใส่ไปตัดมาใส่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 หมักได้ต่ออีก ถ้าใครไม่ได้ทำก็เอานี่แหละ ไปใส่เลย ใส่แบบเนี้ย ใส่ตามกระถางให้คุณหน่อยบ้านไร่พยอมงามดีนะจ๊ะนี่ผักกูดคุณหน่อยนะจ๊ะอันนี้ใส่ไปเลยแบบนี้กันนะ เนี่ยเดี๋ยวพอเขาย่อยสลายเดี๋ยวเขาจะช่วยดูแลกำจัดมดปลวกอะไรให้เรา นี่ของคุณหน่อยบ้านไร่พยอม เด็ดยอดไปกินนะผักกูดอร่อยอร่อยหญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่พยอมใครอยากซื้อต้นไม้ไปติดต่อที่ช่องคุณหน่อยนะ ไปดูหญิงเหล็กหญิงแกร่งของชฎาพรนะจ๊ะทุกคน โอ้ชฎาพรเหนื่อยมากเลย ชฎาพรเหนื่อย เหนื่อยก็ตื่นมาตั้ง คืออย่างที่บอกนะเราค่อนข้างที่จะ มีการนอนผิดเวลาไปแล้วเวลาตื่นมาเปลี่ยนแพมเพิร์สแม่ ช่วงประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเราก็จะไม่นอนแล้ว นอนไม่หลับ มันก็ต้องทำงานบ้านทำนู่นทำนี่ เนี่ย พอ มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ชีวิตของเรา นี่นะ อยากให้ทุกคนทำแบบนี้ ใบนงน้อยนานะเอามาหมักสองอย่างนี้ ปลูกพืชผักที่มันสามารถ กำจัดแมลงฆ่าแมลงได้โดยที่ไม่ได้ใช้สารเคมี เนี่ยเราทำแบบนี้ได้นะ ก่อนที่จะปลูกพืชปลูกผักเอาดินเนี่ย รดราดด้วยพวกน้ำหมัก ฆ่าเชื้อโรคเชื้อรานี่ไง สารแทนนิน เห็นปะ เนี่ยสารแทนนิน เปลือกเงาะเปลือกมังคุดเปลือก อะไรก็ได้เปลือกมะขามที่มันฝาดฝาดอ่ะ ฝาดฝาดอ่ะ พวกสารฝาดฝาดนะมันจะมีสารแทนนินเห็นปะ นี่เปลือกมังคุดเปลือกเงาะในนี้มี3เปลือก นี่ทำเหมือนเดิมที่เราบอก1แก้วกาแฟ กรองเอาแต่น้ำ1แก้วกาแฟนะใส่น้ำ 1.5 ลิตร นี่เอาไปใส่ในดิน แค่นี้เอง ต้องขยัน คือ ปลูกผักแบบปลอดสารเนี่ยมันเผลอไม่ได้จริงๆนะ เพราะมันปลอดสารไง พวกเราก็ต้อง แย่ง กันกับพวกแมลงศัตรูพืชโรคภัยไข้เจ็บของพืชต่างๆเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นก็ ถ้า รักที่จะปลูกปลอดสารก็ต้องขยันดูแลเท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก ไปแล้วเหนื่อยเหนื่อย หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน ไปตรวจสุขภาพดวงตาแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยตอนนี้เราเจ็บตาข้างซ้ายนะ แต่อาจเก็บไว้ก่อนไงพอดีเราไปตัดแต่งหลังบ้านมา เราก็ไม่อยากจะทิ้งไป อัดคลิป แชร์ให้กับกลุ่มรักการปลูกแล้วก็เพื่อนมือมหัดปลูกกลุ่มคนที่ปลูกผักแบบปลอดสารได้ แนะนำเอาไปใช้กันนะจ๊ะ ไปละเด้อ เหนื่อย แค่นี้นะ